อยากจะเตรียมความพร้อมเข้าโครงการ Management Trainee ใช้เซตไหนดีพี่ลัก เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะมีการคัดเลือกแล้วในรอบเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ Samsung ที เอส อี Flip ก็กำลัง process การคัดเลือกวันที่ หกถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เขาจะทำรอบ เอช อาร์ Interview และวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ สิงหาจะทำสิ่งที่เรียกว่า Final Interview แล้ว ในขณะที่ Central Associate ที่วางการจ่าย ห้าสิบ เค บวกเหมือนกัน วันที่ หก สิงหาคมนี้เขาจะ Open House ค่ะ หลังจากนั้นหลังจากวันที่ สิบแปด จะมีการคัด Assessment และมีการ Final Interview ส่วน L'Oreal Management Trainee ยี่สิบแปด นี้จะคัดเลือก Assessment Day Final แล้วโครงการ Management Trainee ของ ม เอ็ม ที ก็กำลังจะเรียก Assessment Day รอแจ้งวันในขณะที่โครงการ Management Trainee ของ Nestle Sales Nurturing Program ค่ะสองโครงการนี้ข้างหลังเนี่ยนะวางการจ่าย ห้าสิบถึงแปดสิบ เค ของตัว Sales Nurturing Program วันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด จะคัดรอบ เอช อาร์ Interview และหลังกลางเดือนก็จะคัด Assessment และ Final ทุกคนเห็นไหมว่าประมาณ ห้าหก โครงการเนี่ยกำลังคัด Final Interview คือ Assessment กับ Final คือตั้งแต่ เอช อาร์ Final จนไปถึงตรงนั้นเลย ซึ่งแล้วจะบอกว่าใครที่บอกว่าพี่ลักหนูไม่มีเวลาในการเตรียมตัวแล้วก็สามารถเรียนรู้ได้เองจากคอร์สเรียนออนไลน์ Combo Set ซึ่งคุณจะได้อะไรไปบ้าง คอร์สเรียนออนไลน์จะต่างจากเวอร์ชั่นสอนสดตรงที่สอนสดคุณจะต้องถูกฝึกฝนและ active มันทำให้ความมั่นใจมันเกิดในระดับแววตา เพราะฝึกฝนสร้างความชำนาญ ซึ่งถ้าใครจะไป เอ็ม ที เหล่านี้และเวลาไม่พอพี่ลักแนะนำว่าคุณยังสามารถ book five day แล้วแจ้งได้ก่อนว่าจะใช้กับรอบไหนก่อนพี่ลักสามารถปรับคลาสได้พวกเราพวกเราได้ส่วนใครจะไปเองพี่ลักบอกว่าใช้ตัวคอร์สเรียนออนไลน์ Combo Set ได้เลย ซึ่งคุณเรียนรู้ได้เอง มันใช้ในการเรียนรู้ไม่นาน ซึ่งถ้าเราจะไปถ้าเป็นรอบที่เป็นตัว เอช อาร์ Interview เป็นต้นไปให้เราเรียน Young Blood Young Blood จะเป็นการเป็นคอร์สความยาว สาม ชั่วโมง ใช้สำหรับเตรียมตั้งแต่รอบ เอช อาร์ จนถึงรอบ Final ได้ คือ Young Blood เนี่ยมันต้องเรียนก่อน เพราะ สาม ชั่วโมงสามารถจบได้เลย ซึ่งแล้วจะบอกว่าใครจะไปเอง ถ้าหากผ่านรอบที่เป็นตัวสอบมาแล้ว ผ่านรอบ เอ ไอ มาแล้ว ก็ให้เรียนอย่างแรกคือคอร์สเรียน Young Blood ซึ่งพี่ลักก็จะบอกว่าเวลาไปนะ ถ้าเราต้องไปเราต้องรู้จุดตัดในรอบ เอช อาร์ รอบ Assessment แล้วก็รอบ Final รอบ เอช อาร์ เนี่ยในตัวคอร์สเรียนออนไลน์เนี่ยสามารถบอกพวกเราได้ว่าไอตอนไปทำเนี่ยเราจะต้องไปนำส่งอะไร จุดตัดนะคุณจะนำส่งอะไรบ้างในเวลา ยี่สิบ นาที อันนั้นแหละคือภาวะผู้นำที่เราต้องนำส่งต้องตีให้แตก ว่าเราจะเอาอะไรออกมา แต่ละคนมี journey ชีวิตที่ไม่เหมือนกัน คุณต้องเรียนรู้วิธีการหยิบออกมาว่าจะเลือกพูดอะไรบ้าง เพราะถ้าใครที่พูดไปเรื่อย ยี่สิบ นาทีนะ ใครที่พูดไปเรื่อย ตกแน่นอนนะไม่ต้องสืบ ส่วนใครที่รู้ว่าฉันจะต้องวาง journey หรือเราเป็น conductor นะ เราจะ conduct การสัมภาษณ์ยังไงให้กรรมการว้าวในตัวเรา คนที่เรียนรู้เรื่องนี้เขาจะเห็น เพราะฉะนั้นพี่ลักก็จะบอกว่าคอร์สเรียนออนไลน์มีบอกไว้ ในขณะที่รอบ assessment การทำงานกลุ่ม ต่อให้คุณจบไม่ตรงสาย ต่อให้คุณไม่มี knowledge เลย คุณรู้ไหมว่าสามารถผ่านเข้า เอ็ม ที ได้ มีน้องคนนึงเข้า เอ็ม ที เจ็ดสิบ เค บวกเขาเป็นนักเรียน private class seven day นะ เป็นรุ่นแรกด้วย ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าเด็กคนนี้เขาไม่ได้ใช้ไอเดียตัวเองเลย แต่เป็นการ lead นะ เขาใช้วิธีการ lead เพื่อนแทน ซึ่งมันมีวิธีไม่ต้องใช้ไอเดียคุณก็ได้ แต่คุณต้อง lead เพื่อนได้ นั่นคือวิธีการผ่านนะ เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่า จบตรงสายไม่ตรงสายไม่เกี่ยว มันมีวิธี มันมีเทคนิคในคอร์สเรียนออนไลน์ Young Blood มีบอกไว้ ในขณะที่ท้ายสุดการผ่านรอบ final คุณต้องรู้ว่าจริงๆคำถามมันไม่ต่างกัน แต่จุดตัดมันคือกรรมการเองค่ะ คือต่าง person กันต่างกรรมการอ่ะรอบ เอช อาร์ Assessment และ Final กรรมการต่างเลเวลกัน เวลาอยู่ต่างเลเวลคุณก็ต้องรู้ทิศทางและวิธีนำส่งที่แตกต่างกัน และคุณจะได้เห็นว่ารอบ Final ส่วนใหญ่เขาเช็คอะไร เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรียนคอร์สเรียนออนไลน์ Young Blood ถ้าใครด่วนนำใช้นะ ไปเรียนคอร์สเรียนออนไลน์ Young Blood ก่อนเลยในขณะที่และถ้าเรียนจบแล้วก็ให้ไปเรียนตัว เอ ไอ Interview หรือ Video Interview เพราะมันจะมีชุดคำถามจับเวลานับถอยหลังให้เราตอบ ไปลองเรียนรู้และไปฝึกตอบจากตรงนั้นได้ ซึ่งจริงๆอ่ะมันใช้หลักๆกับรอบ H I ตัว เอ ไอ Interview ก็จริงแต่จริงๆมันประยุกต์ใช้กับการตอบคำถามสัมภาษณ์ Management Trainee ได้โอเคไหมในขณะที่ตัวเซตเนี้ยสองเซตเนี้ยมันจะแถมอะไรบ้างพี่ลักหนึ่งก็คือจะแถมตัว Assessment Debrief จริงๆ Assessment Debrief เนี่ยคือรับก็ได้ไม่รับก็ได้นะ เพราะจริงๆเขาเรียกอะไร Young Blood มันมัน advance มากกว่าทั้งหมดครอบคลุมทั้งหมดละ ในขณะที่สิ่งที่แถมจะมีตัวหนังสือแบบฝึก self-test หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อกับตัว Young Blood ซึ่งจริงๆ สองตัวเนี้ยมูลค่าพันกว่าบาทนะเส้นนี้ หนึ่งเก้าเก้าแปด นะของตัวตัวแบบฝึกกับตัว Young Blood ซึ่งพี่ลักจะบอกว่า เวลาเราไปไอ้สองตัวเนี้ยไปใช้เตรียมความพร้อมได้เองเลย ซึ่งตอนนี้พี่ลักให้เราเลือกได้ว่าคุณจะรับเป็นแบบอีบุ๊กหรือรับแบบหนังสือ เพราะถ้าแบบอีบุ๊กจะดูได้หนึ่งร้อยแปดสิบวัน แต่ถ้าแบบหนังสือคุณจะได้แบบเล่มส่งไปที่บ้านเลย ซึ่งใดๆก็เลือกเลือกนะ ต้องเลือกแจ้งกับน้องแอดมิน เพราะของฟรีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวพวกเราจะเลือกเอาแบบไหน ในขณะที่ตัวนี้จะได้ตัว Secret ไปด้วยคือปรึกษาพี่ลักฟรีหกเดือน ปกติ Secret จะมีเฉพาะนักเรียนคลาสสอนสดที่ได้ แต่พี่ลักขยายให้สำหรับนักเรียน Combo Set ด้วย คุณไป เอ็ม ที ที่ไหนผ่านตั้งแต่รอบ เอช อาร์ จนถึง Final เนี่ยแคปจอมาปรึกษาได้เลย พี่ลักจะส่ง Secret ให้พวกเราเตรียมตัวก่อนไป Assessment หรือว่าไปคัดเลือกประมาณ หนึ่ง วันเป็นอย่างน้อย นั่นแปลว่าอะไร พวกเราจะได้รู้trick ในการเตรียมตัวการรู้กว่ามันดีเสมอนะ มันทำให้เรารู้ว่าจะต้องไปเจออะไรบ้าง เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราได้พิเศษขึ้นมา ใดๆคอร์สเรียนออนไลน์มีอายุ หก เดือนทำไมถึงเป็น หก เดือนพี่ลักพี่ลักตั้งใจจำกัดเวลาเพื่อให้พวกเราพัฒนาตัวเอง เพราะถ้าพวกเราคิดว่ามันดูได้ตลอด เราก็จะไม่ยอมเข้า เอ็ม ที ได้สักทีอะแต่ถ้ารู้ว่าอ๋อมันดูได้แค่ หก เดือน สาม เดือนนี้แหละฉันจะเข้า เอ็ม ที ให้ได้ พี่ลักอยากให้มันเป็นอย่างนั้น พี่ลักจะบอกว่าอยากให้ดูที่จุดประสงค์ แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นการบีบบังคับตัวพวกเราเอง คนที่มีศักยภาพสูงจริงๆ หก เดือนพวกคุณต้องสามารถเข้า เอ็ม ที ได้แล้ว และถ้า หก เดือนใช้คอร์สเรียนออนไลน์แล้วคุณยังเข้าไม่ได้ คุณต้องไปเรียนคลาสสอนสดแล้วล่ะ เพราะว่าอะไร มีเหมือนกันนะที่น้องเนี่ยคือเขาไปด้วยการประเมินตัวเองว่า โอเค ฉันคิดว่าคลาสสอนสดควรจะพอสำหรับฉันละ แต่ตอนไปจริงถึงรู้ว่าตัวเองอ่ะมีปัญหาเรื่องการพูด การมีปัญหาเรื่องการพูดอ่ะมันไม่สามารถใช้คอร์สเรียนออนไลน์ทำได้ทุกคนมันต้องฝึกฝน เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้เขาก็เลยมาเข้าคลาสสอนสดมาเรียนเรื่องอะไร storytelling พูดกับพี่ลักอยู่เจ็ดวันอะ พูดอย่างนั้นแหละ ซึ่งมันทำให้เขาเก่งขึ้นนะ การฝึกพูดมันให้การฝึกฝน เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าใครที่เห็นว่าตัวเองมีปัญหาการพูด เช่นพูดตกสะพาน พูดมะนาวไม่มีน้ำ พูดไปเรื่อย ถูกปะ อันแบบนี้แนะนำให้เรียนสอนสด เพราะคุณพูดไปเรื่อยไม่ได้นะ การฝึกฝนจะทำให้เราเก่งขึ้น ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณพลาดตรงไหน คุณจะแก้ได้ถูกจุดได้ยังไง ถูกปะ เพราะฉะนั้นบางครั้งอ่ะ คอร์สเรียนออนไลน์มันขาดกระจกสะท้อน คอร์สเรียนออนไลน์ให้ความรู้ แต่ความรู้กับการฝึกฝนมันสร้างความชำนาญที่ต่างกันถ้าจะยกความสำเร็จของคนที่ใช้คอร์สเรียนออนไลน์และสำเร็จบ้างล่ะพี่ลักก็มีน้องหนึ่งคนในรอบ high season นะเขาใช้ตัวคอร์สเรียนออนไลน์ แล้วก็ไปเข้า MT ห้าสิบ เค บวกได้สองที่เลย ซึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่าน้องเขาเก่งเพราะอะไร เขาไปแข่ง competition case แล้วชนะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาไปเขาไป MT ห้าสิบ เค บวก ซึ่งต้องทำเคสเดี่ยวเขาไม่ได้กังวล เพราะเขาทำเป็นหรือว่าเพราะพี่ลักจะบอกว่าใดๆเขาก็มี secret และพี่ลักก็ให้ secret เข้าไปในการเตรียมตัวแต่ละรอบด้วย ซึ่งมันช่วยได้นะ เพราะพี่ลักจะบอกว่าท้ายสุดเด็กคนนี้เข้า MT ได้สองที่นะ แล้วก็มาขอบคุณพี่ลักซึ่งใดๆ คนที่เก่งที่สุดคือพวกเรานะคอร์สเรียนออนไลน์คนที่เก่งที่สุดคือพวกเรา เพราะพวกเราแค่ได้ความรู้พี่ลักก็เปรียบเสมือนอาจารย์มหาลัย พอเราได้ความรู้ปุ๊บเราเอาไปฝึกนำส่งฝนไอ้ฝึกฝนนำส่งเองถูกปะแต่ในขณะเดียวกันถ้าพวกเราไปเรียนในคลาสสอนสด อันเนี้ยพี่ลักเป็นโค้ชให้พวกเรานะ พี่ลักไม่ใช่ครูเลยนะ ถ้าไปเรียนคลาสสอนสดเมื่อไหร่พี่ลักไม่ใช่ครูแต่พี่ลักเป็นโค้ช โค้ชมีหน้าที่ดึงศักยภาพของคนที่เป็นผู้เรียนนี่แหละออกมา ซึ่งพวกเราเลยต้องฝึกฝนเยอะๆไงถูกปะเพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าตอนที่พวกเรามาเรียนในคลาสสดเราจะได้รู้อะไรหลายอย่างจากการที่เห็นพี่ลัก acting ให้พวกเราเห็นเลยว่ามันจะต้องไปพูดลักษณะแบบไหน ซึ่งเราจะเข้าใจจากการที่ได้ยินถูกป่ะพี่ลักเคยไปประกวดร้องเพลงพี่ลักชอบมากเลย มีนักร้องคนหนึ่งที่เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงเนาะก็จับไมค์ตัวเดียวกันกับพี่ลักนี่แหละพี่ลักร้องกับนักร้องคนนั้นร้องอ่ะพี่ลักก็จะบอกว่าไมค์ตัวเดียวกันแต่ผลลัพธ์ต่างกันเพราะพี่ลักไม่ใช่นักร้องมืออาชีพการฝึกฝนมันต่างออกไป เพราะพี่ลักรู้ว่าก็พี่ลักก็มีโอกาสได้คุยกับเขานะเขาบอกว่าโอ้โหเขาฝึกอยู่ที่ค่ายนี้นะฝึกกันหนักมาก วันๆร้องแต่เพลงนะร้องอย่างเดียวทุกวันทุกวันไว้อย่างเดียวอ่ะซึ่งมันจะไม่เก่งได้ยังไงเหมือนกันเลยค่ะคลาสสอนสดมันให้การฝึกฝนและสร้างความชำนาญให้เรา เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาอยู่ในคลาสสอนสดมันคือการที่พี่ลักเป็นโค้ชให้พวกเราละแต่คนที่เก่งที่สุดตอนนำส่งจริงหน้างานก็คือพวกเรานะเพราะเราต้องไปฝึกนำสิ่งที่ฝึกฝนนั้นไปอยู่ที่หน้างาน เพราะฉะนั้นเวลาฝึกมีความชำนาญในระดับแววตาความมั่นใจจะเกิดขึ้นเองใดๆนะก็ประเมินตัวเองว่าเวอร์ชันไหนล่ะที่มัน match กับเราถูกปะใครที่โอ้พี่ลักหนูไปแข่งขันหนูเก่งอยู่ละไปเองใช้เขาเรียนออนไลน์เลยส่วนใครจะ all in แนะนำว่าคลาสสอนสดโอเคไหมปรึกษาได้ฟรี MT ทั่วไทยที่หน้าโปรไฟล์วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ